วันนี้จะพาทุกคนมาเดินดูหน้าหาดค่ะ นี่ค่ะ พอตกค่ำแล้วก็ไม่มีคนมาแล้วนะคะ อยู่ห้อง ห้องใครห้องมัน บ้านใครบ้านมันแล้วนะคะ ในซอยข้างๆนะคะ จะมีพูลวิลล่าสามหลัง แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมีสามหลังเหมือนกัน อีกอันนึงเป็นโรงแรมด้วย แล้วก็เป็นพูลวิลล่าด้วยนะคะ เลือกจองแล้วแต่วันนะคะ อันนี้บรรยากาศข้างหน้านะคะ ไม่มีคนเลยค่ะ เงียบสงบมากค่ะทุกคน ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นฝั่งคาเฟ่นะคะ ถ้าวันที่คลื่นนิ่งอย่างนี้นะคะ มันจะไม่ค่อย ค่อยเหนียวนะคะ ลมทะเลจะไม่ค่อยเหนียว ไม่มีลม ช่วงนี้ ถ้าคลื่นนิ่งอย่างนี้ลมไม่มีเลยค่ะ อันนี้ก็คือพูดตามความจริงนะคะ ลมไม่มี คลื่น คลื่นจะนิ่ง คือบรรยากาศช่วงนี้นะคะ วันสองวันมานี้เหมือนหน้าหนาวเลยนะคะ น้ำทะเลใสคลื่นนิ่งเนี่ยนะคะ บรรยากาศเหมือนหน้าหนาวเลยค่ะ น้ำทะเลใสมาก ถ้าไม่มีลมอย่างนี้ยุงค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะ ต้องมียากันยุงมาด้วยนะคะ เตรียมมาด้วย อันนี้คือข้างหน้าลาน หน้าลานกางเต็นท์ลูกค้าสามารถเอาเก้าอี้แคมปงแคมปิ้งมานั่งชิลๆข้างหน้าหาดได้เลย หรืออยู่ข้างล่างทรายก็ได้นะคะ เตรียมไฟมาถ่ายรูปสวยๆได้เลยค่ะ เอ่อ แล้วก็ถ้าแบบว่ามากางคนเดียวหรือว่า กลัวอะไรอย่างงี้ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่าเราก็อยู่ ด้วยเหมือนกัน เราก็พักอยู่ที่นี่ด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่มีคนนะคะ ก็พาทุกคนมาดูบรรยากาศตอนกลางคืน ในวันที่ไม่มีลูกค้าเลยนะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ ช่วงนี้มีเรือออกหาหมึกด้วยนะคะ เห็นแสงไฟเขียวๆไหมคะ ของเราตกปลาได้ค่ะ แต่ว่าหมึกนี่ไม่ค่อยเห็นนะคะ ไม่ค่อยเข้า